สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสาน by Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ โอวาทธรรมคำสอนของหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท องค์หลวงปู่ได้สอนไว้ดังต่อไปนี้ อย่าลืมให้ทานรักษาศีลกันบ้าง ถ้าจะภาวนาด้วยก็ดี ของของค่อยทำให้ดีแล้วครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งนั้นอยู่ที่พวกเจ้า ต้องดีด้วย ดีดีรวยรวยล้านล้านกันทุกคน มันหามันทำมันทาน บ่อน้ำที่กำลังแห้งขอด มันแห้งเพื่อรอน้ำใหม่ มาเติมเต็มและก็ล้นออกไป เมื่ออยากจะละจากโมหะโทสะ อาฆาตพยาบาท ให้ภาวนาอย่างเดียวว่าเมตตา ใจของเจ้าของจะมีเมตตาต่อเขาเอง ลมพายุรุนแรงให้เข้าไปหลบ พายุสงบลงค่อยออกมา เหมือนจิตใจเจอสิ่งใดมากระทบ ให้ระงับด้วยปัญญา โอวาทธรรมคำสอนของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท บารมีของหลวงปู่ศิลาแผ่ไพศาล ผู้คนต่างหลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เข้ามากราบหลวงปู่ พึ่งบารมีหลวงปู่แน่นวัด หลวงปู่ท่านมีเมตตาต่อทุกคนเท่าเทียมกัน กับผู้ที่จะมากราบท่านมากเพียงใด ก็จะได้กราบทั่วทุกคนไม่เลือกชั้นวรรณะ ขอน้อมกราบบารมีหลวงปู่ศิลาสิริจันโท พระเกจิคณาจารย์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทีนี้มาฟังในเรื่องของพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีวัดท่าสุง ท่านได้พูดเกี่ยวกับความจริงของพระอรหันต์ จะมีเทวดาอุปถากคอยช่วยเหลือมนุษย์ก็จะหลั่งไหลทั่วสารทิศมากราบไหว้ขอพร ความจริงของพระอรหันต์โดยพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุง ศาสนามหาสติปัฏฐานสี่ปฏิบัติธรรมพระไตรปิฎกศาสนาพุทธ พระนิพพานเป็นเมืองแก้ว อยู่เหนือชั้นพรหมขึ้นไป พระอรหันต์พระอรหันต์มีอยู่สี่แบบคือสุขวิปัสสโก หมดกิเลสแล้ว แต่ยังไม่มีความรู้พิเศษ เห็นผีเห็นเทวดาไม่ได้ ได้แต่ปลงสังขาร ให้อารมณ์หยุดอยาก คือไม่อยากเกิดไม่อยากมี ไม่อยากเอาดีกับชาวโลก เพราะเห็นว่าเมื่อยังเกิดตราบใด ก็ยังต้องทุกข์ตราบนั้นท่านเลยเบื่อเกิดทั้งเกิดเป็นมนุษย์ เป็นเทวดาเป็นพรหม ท่านไม่เอาด้วยทั้งนั้น สิ่งที่ท่านต้องการก็คือพระนิพพาน สองพระอรหันต์อีกแบบหนึ่งก็คือพระอรหันต์ที่เรียกว่าเตวิโช คือท่านทรงวิชาสามได้แก่ ทิพมจักขุญาณ มีอารมณ์จิตเป็นทิพย์ รู้เรื่องราวต่างๆทั้งอดีตและอนาคต ท่านรู้ได้คล้ายตาทิพย์ อันดับที่สอง สามารถระลึกชาติในอดีตได้ทุกชาติที่ท่านเกิดมาแล้ว สาม ท่านจะละกิเลสหมดทุกอย่าง เหมือนท่านสุขวิปัสสโก สาม อรหันต์อันดับที่สาม ได้แก่ผู้ทรงอภิญญาหกก็คือ แสดงฤทธิ์ได้ทุกอย่างเพราะอำนาจกสิณ มีหูทิพย์เพราะอำนาจกสิณ มีทิพมจักขุญาณ มีบุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติได้ รู้ความรู้สึกนึกคิดของคนและสัตว์ได้ ทำให้กิเลสให้สิ้นไป สี่ พระอรหันต์ประเภทที่สี่ ท่านจะมีอำนาจฤทธิ์ เหมือนท่านผู้ทรงอภิญญา แต่จะมีฌานพิเศษกว่าคือมีปัญญาฉลาดเฉียบแหลม สามารถคิดคำนวณพยากรณ์เหตุการณ์ทุกอย่างได้โดยฉับพลัน มีฤทธิ์คล่องแคล่วกว่าอภิญญาหก ท่านอันดับที่สี่นี้แหละที่ท่าน โมคคลาท่านทรงได้บรรยายเรื่องพระอรหันต์ไว้ พอให้ท่านผู้ฟังได้ทราบไว้เพียงย่อๆจะได้ไม่เข้าใจผิด เพราะคนส่วนมาก ก็คิดว่าพระอรหันต์จะต้องเป็นพระที่มีฤทธิ์เหมือนกันหมดทุกคน ความจริงพระอรหันต์ไม่ใช่จะมีฤทธิ์มีเดชเหมือนกัน หมดตามที่บอกมาแล้ว ห้า การเดินทางเข้าสู่พระอรหันต์คือพระอรหันตมรรคนี่อันดับแรกก็ตัดรูปราคะ อรูปราคะ คือใช้ปัญญาพิจารณาว่า รูปฌานก็ดีอรูปฌานก็ดี เป็นเพียงแค่กำลังมรรคผลในการตัดสินกิเลสเท่านั้น เราจะไม่หลงจมอยู่เฉพาะรูปฌานหรืออรูปฌาน จะทำความดีต่อไป ความจริงเป็นพระอนาคามีแล้ว ตัวนี้ไม่ต้องตัดก็ได้นะ มันไม่มีอะไรเกาะ แต่ถ้าจะพูดกันตามแบบก็ต้องพูด มันเป็นอนุสัย คือกิเลสเบามาก พระอรหันตมรรคนี่เป็นการตัดกิเลส จุ้มจิ้ม ไม่ใช่กำลังหนัก ไปหนักแค่อนาคามี ต่อมาก็ตัดมานะ การถือตัวถือตน การถือตนว่าเราดีกว่าเขา เราเลวกว่าเขา เราเสมอเขา นี่ยกยอดไปจากจิต คิดว่าคนก็เป็นแค่คน สัตว์ก็เป็นแค่ คน มันแค่กันหรือเปล่า สัตว์บางทีก็สูงกว่าคนนะ อย่างแมลงวันจับบนหัวเรา คำว่าแค่กัน หมายความว่า ทุกอย่างต่างก็มีธาตุสี่เหมือนกัน รักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกัน ถ้าเราจะเกลียดสัตว์ ก็จงนึกว่าสัตว์กับเรามีอะไรแตกต่างกันบ้าง หนึ่ง เนื้อสัตว์มีไหม สอง กระดูกมีไหม สาม เลือดเนื้อมีไหม เรามีเหมือนสัตว์หรือเปล่า สัตว์กับเรามีสภาพเหมือนกัน คือมีธาตุ สี่เหมือนกัน ร่างกายสกปรกเหมือนกันใช่ไหม อรหันตมรรคเข้าไปตัด อุทธัจจะคืออารมณ์ฟุ้งซ่าน คือความฟุ้งซ่านของจิตนะ พระอรหันตมรรคกับปุถุชนนี้ไม่เท่ากันนะ ปุถุชนอารมณ์ฟุ้งซ่านในด้านของอกุศลมีมาก จิตคิดในด้านอกุศลมีอยู่ ภาวนาไปว่าบ้าง พิจารณาไปบ้าง ดีไม่ดีภาวนาไปภาวนาไป นึกถึงใครที่ไม่ชอบใจ เลยกลายเป็นภาวนาด่าไปเลย อันนี้มันฟุ้งซ่านเป็นอกุศลได้ ถ้าจิตเข้าถึงพระโสดาบัน จิตนึกไม่ชอบใจยังมีอยู่ แต่จิตคิดประทุษร้ายจริงๆไม่มี ถ้าถึงพวกสกิทาคามี จิตคิดประทุษร้ายจะหายากโกรธมาปั๊บโกรธเบามาก แล้วก็หายเร็วที่เรียกว่าอภัยทาน ไม่ผูกอาฆาต นี่เรียกว่าพระสกิทาคามี พอถึงพระอนาคามี อารมณ์จิตที่มันฟุ้งซ่านเข้ามาหาอารมณ์จิตอกุศลไม่มี จิตคิดทำลายเขาไม่มี มีแต่คิดว่าเป็นอนาคามีนี่พักแค่นี้ก็ได้ ตายไปเป็นเทวดาหรือพรหม ฉันตีตัวต่อเลยอันนี้มีบ้างไม่มาก พอถึงอรหันตมรรคก็ในลักษณะเดียวกัน ก็คือทำไปทำไป เห็นร่างกายมันไม่ดีปวดบ้าง เมื่อยบ้างเป็นโน่นบ้าง เป็นนี่บ้างเอ้ยเราก็เป็นพระอนาคามีแล้วนี่โว้ย เรื่องเล็กๆนะ นอนพักผ่อนเสียได้ ตายเมื่อไหร่เป็นเทวดา พักหน่อยค่อยไปนิพพาน เจ็ด อารมณ์ของพระอรหันต์นั่นก็คือ คิดว่าไม่หลงในรูปฌานและอรูปฌาน จิตจะไม่มีมานะการถือตัวถือตนจิตไม่มีอารมณ์ฟุ้งซ่าน ออกนอกรีดนอกรอย จิตไม่ติดในอวิชชาคือฉันทะกับราคะ ฉันทะความพอใจเห็นว่ามนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกไม่มี ราคะจิตเห็นว่ามนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกสวยไม่มี ไม่พอใจในสามโลก จิตพอใจจุดเดียวคือนิพพาน นี่เป็นอารมณ์ของพระอรหันต์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อารมณ์ของพระอรหันต์คือยอมรับนับถือกฎของธรรมดา ไล่ลงมาอีกทีนะ จิตยอมรับนับถือกฎของธรรมดาว่าธรรมดา คนเกิดมาก็ต้องแก่ คนเกิดมาแล้วก็ต้องป่วย คนเกิดมาแล้วต้องมีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจ คนเกิดมาแล้วต้องตายความปรารถนาไม่สมหวังย่อมมีแก่ทุกคน ถ้าทุกอย่างมันเกิดขึ้นใจท่านจะไม่หวั่นไหว ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็จิตคิดว่าร่างกายนี้พังเมื่อไหร่ ฉันไปนิพพานเมื่อนั้นใจสบาย แปด ทีนี้มาพูดถึงอารมณ์ของพระอรหันต์พระอรหันต์นี้ก็ยังมีอารมณ์คิด มีอารมณ์ใคร่ครวญ พออรหันต์ไม่ใช่ต่อไม้ บุคคลบางคนจะรู้สึกว่า ถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วจะต้องมีสภาพเหมือนตุ๊กตาหรือต่อไม้ บางรายมักจะสร้างแบบขึ้นมาว่าพระอรหันต์ ไม่มีการหัวเราะไม่มีการยิ้ม เขาคิดอย่างนี้คงเข้าใจว่า เมื่อคนใดเข้าถึงความเป็นอรหันต์ คนนั้นจะคงปราศจากจิต คงปราศจากวิญญาณ คือมีสภาพเหมือนคนตายดิบประเภทนั้นกระมัง นี่ความคิดอย่างนี้ ไม่ใช่ความคิดอย่างเดียวขนาดพูดออกมาจากปากนี่เขาเหล่านั้นตามความเข้าใจของฉันคิดว่า ท่านที่พูดอย่างนั้นคงจะมีศีลห้าจากไม่ครบ ถ้าคนมีศีลห้าครบไม่พูดแบบนั้นเพราะคนที่มีศีลห้าครบ เป็นพระอริยเจ้าคือพระโสดาบันกับพระสกิทาคามี ถ้าเข้าถึงช่วงนี้แล้ว เขาไม่มีความสงสัยในปฏิปทาของพระอรหันต์ เขาคงจะลืมไปว่าแม้แต่องค์สมเด็จพระควันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ทรงมีการแย้มพระโอษฐ์เป็นอันพึงเข้าใจว่า พระอรหันต์เองก็ยังมีอารมณ์ไม่สงบปักอยู่เฉพาะจุด ยังมีอารมณ์คิด แม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ยังมีอารมณ์เช่นเดียวเหมือนกัน เพราะว่าพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์ทั้งหลายถ้าสาวกก็เป็นพระอรหันต์ เป็นผู้สิ้นกิเลสเหมือนกัน แต่ถ้าว่าความพิเศษในด้านฌานต่างๆองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า มีความสามารถมากกว่าพระอรหันต์ใดๆที่เป็นสาวก เก้า ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทั้งภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา จงจำไว้ว่าคำว่าถึงพระอรหันต์น่ะ มันมีอยู่คำเดียวคืออย่างเดียวคือ เราไม่ติดอะไรทั้งหมด อีกทั้งกำหนดรู้ว่าวัตถุธาตุต่างๆคนก็ดีใครก็ตามที่ไม่ได้เนื่องกับเราคือไม่ใช่ของเรา แต่ เนื่องถึงเราจิตเราสงเคราะห์หรือทำงานสงเคราะห์ให้ได้ตามหน้าที่ทุกอย่าง แต่เราไม่ผูกพันคิดว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย แม้แต่ร่างกายเราก็ไม่ต้องการถ้าคิดอย่างนี้ก็ตรงกับ องค์สมเด็จพระพิชิตมารตรัสไว้ในท้าย มหาสติปัฏฐานสูตรว่า เธอจงอย่าสนใจกายภายในคือกายตนเอง อย่าติดในกายภายนอกคือกายคนอื่น แล้วก็จงอย่าติดใจในวัตถุธาตุใดๆ จงปลดกำลังใจว่าแม้แต่ร่างกายนี้ มันก็ไม่ใช่เป็นของเรา เพียงแค่นี้ทุกคนก็เป็นพระอรหันต์ได้ คำทำนายของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เตือนว่าข้อความที่ท่านจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องจริงอิงนิทาน ที่เขียนโดยหลวงพ่อพระราชพรหมยาน วัดท่าสุง จังหวัดอุทัยธานี หากท่านบังเอิญได้มาอ่านหรือมาฟังข้อความนี้แล้วไม่เห็นด้วย ก็ขอให้ท่านทำใจให้เป็นกลางๆ อย่าได้พึ่งเชื่อ อย่า เชื่อหรือไม่เชื่อ เพื่อความปลอดภัยของท่านเอง เพราะทุกวันนี้ในนรกได้ข่าวว่าไม่มีที่จะอยู่แล้ว แน่นเอียดไปหมด เพราะมนุษย์ทำแต่บาป หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ตกนรกโดยไม่รู้ตัวก็คือการด่าว่า หรือดูถูกปรามาสพระอริยเจ้านั่นเอง เพราะฉะนั้นจึงขอเตือนท่านไว้ล่วงหน้าว่า อย่าได้ปรามาสดูถูกหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เนื่องจากหลวงพ่อได้นิมิตเห็นพระพุทธเจ้าอยู่เสมอ จึงได้ฟังพุทธพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าโดยตรง มีคนเล่าว่าในอดีตชาติของหลวงพ่อ ท่านเคยเกิดเป็นลูกของพระพุทธเจ้า องค์ปัจจุบันมาหลายชาติ ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงทรงเมตตาหลวงพ่อมากเป็นพิเศษ ถึงขั้นมาสนทนาด้วย แม้แต่ในประวัติของหลวงปู่มั่น ก็ยังมีตอนหนึ่งกล่าวว่าพระพุทธเจ้าหลายพระองค์ ได้เสด็จมาอนุโมทนากับหลวงปู่มั่น ท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านจะสามารถติดต่อกับพระพุทธเจ้าได้ จากข้อความบางตอน ในพุทธพยากรณ์วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พระที่จบป สี่ มีสี่องค์ พระที่จบป สาม กำลังเรียนป สี่ มีสิบเจ็ดองค์ พระจบป สาม ยังไม่เข้าเรียนป สี่ มีสิบสามองค์ป สอง ที่เป็นพระจบหนึ่งองค์ ที่เป็นฆราวาสจบสามสิบสองคนป หนึ่ง พระสิบสามองค์ ฆราวาสหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคน อีกสิบปีพระจบป สี่ อีกเจ็ดคน นอกนั้นจบเมื่อใกล้ตาย ฆราวาสจะจบป สี่ เมื่อใกล้ตายจากนี้ไปอีกห้าสิบปี อีกนับแสนคน ปหนึ่ง พระโสดาบัน ปสอง พระสกิทาคามี ปสาม พระอนาคามี ปสี่ พระอรหันต์ หมายความว่าวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ในประเทศไทยมีพระอรหันต์อยู่สี่องค์ พระอนาคามี สิบเจ็ดบวกสิบสาม เท่ากับ สามสิบ องค์ พระสกิทาคามีมีหนึ่งองค์ ที่กำลังบวชเป็นพระอยู่ณเวลานั้น บวก สามสิบสอง องค์ ที่ยังเป็นฆราวาสอยู่ สามสิบสาม องค์ พระโสดาบัน สิบสาม องค์ ที่กำลังบวชเป็นพระอยู่ณเวลานั้น บวก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด องค์ ที่ยังเป็นฆราวาสอยู่เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ องค์ รวมณวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ในประเทศไทยมีพระอริยเจ้าทั้งสิ้น สี่บวกสามสิบบวกสามสิบสาม บวกหนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากับ สองร้อยสิบเจ็ด องค์ เมื่อเทียบกับจำนวนประชากรของประเทศไทยในเวลานั้น ซึ่งมี ห้าสิบ กว่าล้านคน จะเห็นได้ว่าในประเทศไทยมีพระอริยเจ้าเป็นสัดส่วนที่น้อยมากๆ เพราะกว่าจะเป็นพระอริยเจ้าได้นั้น ต้องสั่งสมบารมีมานับชาติไม่ถ้วน ซึ่งเราเราท่านท่านก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ถ้ามันสร้างความดีให้ทานรักษาศีลและปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิแต่โดยมากแล้วคนเรา บุญบารมียังไม่ถึงแม้แต่เพียงจะมีความศรัทธา มานับถือศาสนาพุทธก็นับว่ายากแล้ว แต่บุคคลที่มีความศรัทธาอยู่แล้ว ถ้าฝึกปฏิบัติสมาธิก็จะพบกับความจริงเข้าสักวัน หมดความสงสัยในบุญบาปนรกสวรรค์ ไม่ต้องไปคอยถามใครอีกต่อไป เพราะรู้ประจักษ์เห็นแจ้งด้วยใจของตัวเองอยู่แล้ว สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ